อ้าวอธิบายยางรถยนต์
ยางรถยนต์ ให้เติมลมประมาณสามสิบบวก บวกลบสอง
อืม
ถ้าอ่อนไปกว่านี้ รถจะกินน้ำมัน ถ้าแข็งไปกว่านี้ รถมันจะกระโดด แล้วก็ เพิ่มแรงเสียดทานขึ้นมา สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ
อะไรสิเพิ่มแรงเสียดทานขึ้นมา สิบเปอร์เซ็นต์
เติมอ่อนอ่อนกว่า
โอ้ไม่ได้เรื่องสกอตจัมท่าเตรียมเร็วแบกยางสกอตจัมท่าเตรียม เอาสิบครั้ง
สิบครั้ง
เริ่ม
หนึ่ง สอง สาม สี่
อย่ามาหัวเราะนะเดี๋ยวจะให้ฟ้อนเล็บพวงมาลัย
ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ
พอลุก จำได้ยังเอาเดี๋ยวครับให้การบ้านนะชั่วโมงเอาวางลงนะครับ นะครับก็จะลดความอ้วน น้องป๊อกนะครับก็ไม่เป็นไรก็ถือว่าสนุกสนานกันเนาะ ก็ไปเพิ่ม ทบทวนความรู้เข้าใจยังป๊อก
ครับ
ตรวจเช็คลมยางทุกอะไร
ทุกสัปดาห์
เออก่อนจะใช้รถยนต์ต้องเช็ค
เช็คยาง
เช็คยางทุก
ทุกรอบก่อนที่จะขึ้นรถ
อ่าทุกครั้งนะครับมันยางมันรั่วมันบอกเราเปล่า
ไม่บอก
เออนะครับยางมันแบนก็ไม่บอกเนาะอ่าเพราะฉะนั้นเวลาจะขึ้นรถนะครับ ไม่ใช่ว่าขับจากกรุงเทพนะครับ ไปเชียงใหม่ครับกลับเชียงใหม่ไปกรุงเทพถามว่าโอกาสรั่วมันก็มีนะครับฉะนั้นเวลาจุดพักรถเราก็เช็คลมยางนิดนึงนะครับขับออกจากบ้านก็ไม่แน่ครับแค่ สามสี่ กิโลหรือบางทีร้อยสองร้อยเมตรไปเหยียบตะปูมันอาจจะรั่วได้นะค่อยๆซึมหมดนะเพราะฉะนั้นการ เช็คลมยางทุกครั้งนะครับนะส่วนการเติมลมยางตรวจวัดลมยางให้สัปดาห์ละหนึ่งครั้งนะครับการเติมลมยางต่ำกว่ามาตรฐานหรือแข็งกว่ามาตรฐานนะครับ สี่ถึงห้า ปอนด์นะครับจะเพิ่มแรงเสียดทานระหว่างหน้ายางกับพื้นผิวถนน นะครับ แล้วก็เลือก ลมยางให้เหมาะสมนะครับกับการใช้รถ โอเคไหม
โอเคค่ะ
มีอะไรจะฝากไหม นะ อันกี่ปี
สองปี
หรือ
ห้าหมื่นโล
นะครับ สองปีหรือห้าหมื่นโลใช่ไหม
ครับ
เติมลมยางอ่อนกว่าปกติเพียง สี่ถึงห้า ปอนด์เพิ่มแรงเสียดทานระหว่างหน้ายางกับผิวถนนมากเท่าไหร่ ไม่ได้เรื่องวางลูกเอาแบกยางไปไปถือยางไปไปเปิดตำรามาเร็วเร็วเอาหนูความรู้เรื่องพวงมาลัย
ก็อย่างที่บอกว่าจับสามกับเก้าแต่เวลาไปสอบใบขับขี่นะ ให้เราตอบว่าสองกับสิบ
สองกับสิบใช่ไหม
ใช่
อ่าโอเคนะครับมีแค่นี้แค่นี้ความสามารถ
มีแค่นี้ค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อป๊อก วันนี้จะมาสาธิตการเปิดกระโปรงหน้าและกระโปรง
กระโปรงอะไร
โปรงหน้ากระโปรงรถ
เอากระโปรงแล้วเอาไปเปิดดูนะครับบางบางคนนะครับ อันนี้เป็นคนที่สองนะครับนะครับเปิดกระโปรงนะครับสาธิตการเปิดกระโปรงนะครับ กระโปรงหลังอยู่ตรงไหนเอาเปิดดูตรงไหนตรงไหนบอกเขาหน่อย
ตรงนี้ครับ
อ่านะครับก็จะอยู่ตรงเบาะนี่แหละครับนี่ครับที่เปิดกระโปรงหลังแล้วถังน้ำมันนะป๊อก
ถังน้ำมันอยู่ติดกันเลยครับ
ติดกันแล้วกระโปรงหน้าล่ะ
โปรงหน้าอยู่ประมาณหัวเข่าขวา
หัวเข่าขวา นะครับอ่ะตามไปดูน้องป๊อกกระโปรงหลังก่อนใช่ไหม เอาอธิบายการเปิดกระโปรงหลัง
เปิดเปิดปกติ
เปิดปกติ ใช้มือเปิดกับใช้อะไรเปิด
ใช้มือเปิด
มันมีอีกที่นึงอะตรงไหนดูที่นั่นน่ะน่ะบนบนนิ้ว
อ๋อกุญแจครับ
อ่านะครับเพราะฉะนั้นเปิดกระโปรงเปิดได้สองวิธีคือใช้
ใช้มือกับใช้กุญแจเปิด
อ้าวปิดกระโปรงหลัง อ่าต่อไปไปดูวิธีการเปิดกระโปรงหน้า นะครับน้องป๊อกนะครับ อ่านะครับ
เปิดกระโปรงมาเราก็จะเจอหม้อครับ
ไหนหม้ออะไรหม้ออะไร
หม้อน้ำ
อ่าหม้อน้ำนะครับ
ในหม้อ
ไหนหม้อน้ำอยู่ไหน
ในหม้อก็จะมีน้ำนะครับ
อ่าในหม้อก็จะมีน้ำนะครับ
ถ้าเราเปิดมา
ถ้าน้ำอุ่นๆนี่แสดงว่า
แสดงว่า
ผ่านการ
รถผ่านการใช้งานมา
นะครับวิธีการเปิดนะ ตัวเช็คน้ำทุก ทุกอะไร ตกอีกแล้วต้องวิ่งไปดูโผเนี่ย
ทุกเดือน
ทุกสัปดาห์
ทุกสัปดาห์
โอเคไหม นะครับอ้าวเชิญนะครับมองตักพอมันยังไม่ต้องปิดนะครับ อ่ะยืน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 นะครับ เป็นไงเรื่องของลูกเต่าได้อะไรไปเยอะบ้าง
ได้เยอะครับ
จบไปซ่อมเครื่องยนต์ได้บ้าง
ซ่อมได้สามารถเช็คน้ำมันได้อะไรได้หมดเลย
เกือบได้ใช่ไหม เออแบตเตอรี่ทำเป็นไหม
ทำเป็นครับ
เออ โดยเฉพาะเปิดกระโปรงนี่ถนัดเลยใช่ไหมเออนะครับถามจริงเคยเปิดกระโปรงป่ะ
เคยครับ
กระโปรงอะไร
ปรุงรส
นี่เปิดกี่ครั้ง <laughs> กระโปรงอื่นนะ
ไม่เคย
เอาไม่เคยนะครับอ่าพูดเล่นนะครับน้องป๊อก นะครับ อ่ะฝากข้อคิด
ก็
คิดอีกแล้วคิดตลอดเลยนะครับผู้เต่าให้ฝากตลอด
ฝาก
หันหน้ามามองกล้องดิโอ้ยรูปหล่อ
ถ้าเรียนที่อื่นส่วนใหญ่เขาจะไม่ค่อยสอนเรื่องพวกนี้ครับ
รู้ได้ไงเคยไปเรียนมาเหรอ
ถามมาจากพี่สาว
เออ
พี่สาวผมไปเรียนเขาบอกว่าเขาไม่เคยสอนเกี่ยวกับเช็คหม้อน้ำ ดูน้ำมันเปิดกระโปรงอะไรพวกนี้
ทำไม่เป็นเลย
ใช่ครับแต่มาเรียนที่นี่ครูเต่าสอนหมดเลย
สอนหมดเลยนะนะครับอย่างน้อยก็ถึงปฏิบัติไม่ได้ก็รู้ไว้ใช่ว่าใส่บาตรแบกหามใช่ไหมอย่างน้อยเราก็ได้ทฤษฎีอ่ะค่าตัวฟรีนะครับพรีเซนเตอร์น้องน้องป๊อกนะครับน้องป๊อกพอปดนะครับเพื่อนของพีรัตเขานะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ